เริ่มต้นเลยครับผมสุดซอยพัฒนาชนบท4ครับผมหัวโยกเลยครับเริ่มครับหัวโยกเลยโอ้โหรู้สึกอยากเปลี่ยนใจครับแต่ว่าก็ไปเถอะนะ200 เมตรเองกั้นใจแป๊บเดียวนะฮะผมตรงอย่างเดียวเลยเอาแคบลงเรื่อยๆโอ้โห หัวใจคือหัวใจนี่เต้นแรงมากครับเพราะว่าผมรู้สึกมันจะลงน้ำไปเรื่อยๆครับเข้าใจไหมครับเพราะมันเละครับผมเนี่ยโอ้โหเหมือนผมหยิบเอนดูโร1คันตะลุยแดนพิศวงดูสิครับ โอ้โหตัวโยกฮะกล้องผมนิ่งนะครับแต่ตัวผมโยกดูสิเละเทะ ถ้าตีนจุ่มลงไปนี่คือเละนะครับผมเละเทะครับกลับบ้านอย่างเดียวครับผมแต่ว่าก็มาแล้วเนาะเมื่อกี้เห็นแบบๆมามีคนมาก่อนผมเว้ยพี่ช้อปปี้เว้ยแสดงว่าเขาวิ่งประจำนะฮะแสดงว่าเขามาก่อนผม ดีมีเพื่อนนะคว่ำไปบีบแตรเขาจะได้ยินนะครับผมไม่ต้องเลียนแบบนะครับคือผมทำให้ดูสนุกสนานไปไม่ต้องมาก็ได้ฮะวิ่งไปเลย11กิโลเอ้าผมเกือบขิดอยู่ตรงนี้ลัดมาตั้งนานนะครับจะมาขิดตายตรงปากซอยโอ้ตายห่าโอ้11กิโลครับมันก็จะเหลือประมาณ 3-4 โล